มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นักแสดงสาวมากฝีมืออย่างพลอย เฌอมาลย์ บุญยศักดิ์เปิดใจผ่านรายการถึงชีวิตหลังจากรักษาโรคมะเร็งจนหายดีนะคะ พร้อมเผยเรื่องราวที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อน ตอนนี้เธอกำลังเผชิญกับอาการของโรคแพ้ความเย็น ซึ่งถือเป็นภาวะที่พบได้ยากมาก พลอยเล่าว่าปกติเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬาเอ็กซ์ตรีมทั้งสโนว์บอร์ดแล้วก็ดำน้ำ ตั้งแต่ช่วงโควิด เธอเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติของร่างกาย หากโดนของเย็นหรือว่าอากาศหนาวจะมีอาการแพ้อย่างรุนแรง ถ้าเอาน้ำแข็งมาทาบหน้าสัก 20 วินาที น่าจะบวมขึ้นมาเหมือนโดนยุงกัด หรือเวลาอาบน้ำ ถ้ามีลมแอร์ลอดเข้ามา ผดจะขึ้นทั้งตัว แสบมาก กินน้ำเย็นก็จะบวมที่ปาก ต้องรีบดื่มให้เร็วๆ และกลืนเลยไม่งั้นจะบวมแน่ๆ เธอยังบอกว่าหมอวินิจฉัยว่าเป็นโรคนี้ ซึ่งไม่มีทางรักษาให้หายขาด มีเพียงต้องระมัดระวังและรอให้ร่างกายดีขึ้นเท่านั้นเอง มันเป็นโรคประหลาดมาก หมอบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของโรคแพ้ภูมิตัวเอง ถ้าเราไปถือของเย็นนานๆ มันจะเห่อแดงขึ้นมา ซึ่งนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงไม่สามารถไปเล่นสโนว์บอร์ดได้อีกแล้ว แม้จะรู้สึกเสียดายที่ต้องเลิกกิจกรรมที่รัก แต่ว่าสาวพลอยยังคงมองโลกในแง่ดี แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองอย่างเข้มงวดนะคะ หมอบอกว่าถ้าจะไปเล่นต้องฉีดยาแก้แพ้เข้าท้องและหาโรงพยาบาลใกล้ๆเตรียมไว้ด้วย ก็เลยคิดว่าไม่ไปดีกว่า เพราะว่ามันอันตราย เอาตรงๆก็แอบเสียใจเพราะมันเป็นกิจกรรมที่ชอบมากค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ